ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตาม รับดู พระ ที่ไม่เคยเห็นมาที่ไหนก่อนนะครับวันนี้ก็มีพระ ของหลวงปู่ทวดนะครับ2497ครับ รุ่น การประกาศและหัวขีดไหล่จุดครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ที่บรรดาเซียนๆที่นิยมกันทั้งหลายนะครับ ก็พระครูวิสัยโสพลหรือพระอาจารย์ถิ่มเจ้าอาวาสวัดช้างให้นะครับก็มีคุณอนันต์คณานุรักษ์ เป็นผู้อุปถัมภ์อุปถากสร้างพระชุดนี้ขึ้นมานะครับทั้งหมดก็สร้างขึ้นมา 64,000 องค์นะครับ แล้วก็จะมา เข้าใจกันนะครับว่าดูหลวงปู่ทวดนั้นก็จะมาดูอย่างไรจะเข้าใจอย่างไรนะครับทั้งหมดผมจะยก4ประเด็นให้ฟังนะครับว่า4ประเด็นนั้นมีอะไรบ้างนะครับ พระหลวงปู่ทวดนั้น1ต้องมีคราบปูน นะครับ2ต้องมีไขเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ3ต้องมีกลิ่นว่านติดตัวในองค์พระ นะครับ4ก็มีเพชรหน้าตั้งนะครับอยู่ด้านหลังขององค์พระ นะครับ วันนี้เรามา ดูกันเลยนะครับว่า พระวันนี้ผมให้ดูนั้นจะได้เห็นชัดเจนกันเลยนะครับว่ารูปร่างของพระนั้นจะเห็นว่า มีสง่าราศีนะครับโดดเด่นนะครับเห็นไหมครับว่าทรงนั้นได้สวยงดงาม บางท่านยังไม่ทราบว่าหัวขีดลายจุดดูอย่างไรผมจะชี้ให้ดูก่อนนะครับชี้ให้ดูรู้ว่าจะมีขีดตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับขีดเห็นไหมครับว่าทั้งใหญ่ทั้งอ้วนนะครับจะได้เห็นชัดเจน แล้วก็ด้านบนก็มีขีดนะครับ ตรงนี้จะเห็นขีดเหมือนกันนะครับ ด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้างยังมีขีด ตรงนี้จะมีจุดเห็นไหมครับ จุดนั้นเรามองเห็นเลยนะครับอย่างชัดเจนอย่างสวยงามเลยนะครับแล้วก็ ถ้ามือเราเปียกน้ำนั้นจะเห็นเม็ดมวลสารขึ้นในองค์พระนะครับ เม็ดมวลสารจะเห็นได้ชัดเจนมากนะครับถ้ามือเปียกน้ำหรือเปียกเหงื่อนะครับ สิ่งที่ท่านขาดหายไม่ได้นั้นท่านจะมาจำลักษณะของพระให้ชัดเจนก่อนนะครับผมจะพูดให้ ดูลักษณะของพระนะครับก็มีเนื้อปิ้นเนื้อเกินด้านหลังก็มีเพชรหน้าตั้งนะครับเห็นไหมครับว่าเพชรหน้าตั้งนั้น เวลาผมเอียงพระให้ดูนั้นจะเห็นว่าขึ้นแสงส่องสะท้อนกลับมานะครับ ครับ ผมจะให้มาดู ด้านล่างขององค์พระเห็นไหมครับว่าคราบน้ำปูนนั้นเห็นได้ชัดเจนนะครับนี้เป็นองค์แรกที่ผมให้ดูนะครับผมจะให้มาดูองค์ที่สององค์แรกผมให้ดูก็เนื้อธรรมดาองค์ที่สองผมจะให้มาดูนะครับว่า ความสวยงามก็แตกต่างกันไปนะครับ นี่เป็นองค์สบู่เลือดนะครับเห็นไหมครับว่าสบู่เลือดนั้นเราก็เห็นหัวขีดเหมือนกันครับ ด้านบนก็มีขีดครับเห็นไหมครับด้านบนก็มีขีดคมชัดเจนนะครับ ด้านฝั่งนี้ก็มีขีดนะครับตรงจุดก็มีนะครับเห็นไหมครับผมจะให้ดูจุดเลยนะครับเห็นไหมครับ ถ้าจุดอยู่ตรงนี้ถือว่าโอเคตรงนะครับถ้าจุดอยู่ตรงบ่าตรงนี้ก็ถือว่าเก๋นะครับ ผมผ่านหลวงปู่ทวดมาเยอะแล้วผมศึกษาหลวงปู่ทวดมาเยอะผมก็รู้ว่า ตัวไหนเก๊ตัวไหนแท้นะครับ นี่ครับ เนื้อจะออกนุ่มๆนะครับเวลาเราส่องดูนะครับเนื้อจะออกนุ่ม เรามองอย่างนี้เราก็เข้าใจแล้วนะครับว่าพระแท้ๆนั้นจะเห็น ว่าคราบน้ำปูน คราบไข นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็เพชรหน้าตั้งครับ เห็นไหมครับ ปูน น้ำปูนปิดบังทั้งหมดเราก็ยังเห็นเพชรหน้าตั้งสะท้อนขึ้นมาครับองค์นี้ผมให้ดูสององค์แล้วนะครับผมจะเอามาให้ดู อีกนะครับ พิมพ์กรรมการ ครับ พิมพ์กรรมการนั้นเราก็เห็นว่า รูปร่างของท่านนั้นใบหน้าของท่านนั้นจะใหญ่อ้วน นะครับเส้นสังฆคติจะใหญ่เห็นไหมครับ แล้วก็คาด น้ำปูนนั้นเกิดขึ้นมาทั่วบริเวณองค์พระทั้งหมดที่ผมเคยพูดมานะครับผมก็ให้มาดูน้ำปูนก่อนนะครับ คราบไขนั้น ถ้ามือเราโดนเหงื่อหรือโดนอะไรมาจับถูกองค์พระจะเห็นไขทันทีนะครับ นี้พระไม่ได้มีการผ่านใช้งานอะไรเลยนะครับผมเอามาให้ดูก่อนนะครับแล้วก็จะมาพลิกด้านหลังให้ดูนะครับ พลิกด้านหลังมาให้ดูนี้เห็นไหมครับว่าคราบไขขึ้นทั้งหมดทั่วองค์พระ แต่เพชรหน้าตั้งนั้นก็มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับเพชรหน้าตั้ง จะออกสีทองทอง นะครับเห็นไหมครับ บางองค์ก็มีสีปีกแมลงทับก็มีนะครับบางองค์ นี่ครับองค์ต่อไปผมจะให้มาดูนะครับว่า องค์ที่ผมใช้มาแล้วจะเกิดดำนะครับเพราะว่าโดนเหงื่อนั้นเข้าไปในองค์พระก็กลายเป็นดำนะครับเห็นไหมครับ พระ ถ้าพระไม่ได้ผ่านการใช้งานเนื้อจะออกอีกเนื้อหนึ่งที่ผมให้ดูผ่านมานะครับพระนี้ผ่านการใช้งานเห็นไหมครับว่าคราบน้ำปูนนั้นจะได้เห็นว่ามีทั้งเปียกมีทั้งแห้งนะครับเกาะอยู่ข้างขององค์ท่านนะครับจะได้เห็นชัดเจนนะครับ ดูหลวงปู่ทวดไม่ได้ดูยากมากมายอะไรนะครับแค่ดูให้เข้าใจลักษณะของพระโดดเด่นเท่าไหร่เนื้อหา แล้วก็เพชรหน้าตั้งมวลสารนะครับ มวลสารนี้เป็นตัวหลักเลยนะครับจะมีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับมวลสารนี่แหละครับสิ่งที่วันนี้ผมเอามาให้ดูนั้นท่านจะได้เข้าใจแล้วนะครับว่า หลวงปู่ทวดนั้นถ้าเราเจออย่างนี้เราจะเข้าใจเลยครับว่า ความสวยความงามจะ โดดเด่นจะได้เห็นชัดเจนจะมีคราบไขคราบไขเกิดขึ้นมาอย่างไรเกิดขึ้นมากับ ปูนคราบน้ำปูนเกิดขึ้นมาก่อนคราบไขตามมาทีหลังนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นว่านหอมนะครับรอยรูเราจะเห็นว่ามีการยุบลงไปนะครับสิ่งนี้เป็นภูมิคุ้มกันกับคนเล่นพระใหม่จะได้ศึกษาพระใหม่จะได้เข้าใจนะครับจำพระชุดนี้ไว้ให้ดีนะครับว่า พระทุกองค์ต้องมีคราบน้ำปูนนะครับ พระเก๊จะไม่มีคราบปูนและจะไม่มีคราบไขนะครับพระเก๊เพราะว่าเขาสลัดเทียนใส่ถึงจะมีคราบไขเรามาสังเกตที่น้ำปูนนะครับถ้าของเก๊สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับครับ